ฆ่าคาตาคูริกัน แต่ตอนนี้รอเพื่อนอยู่
นี่ครับนายแจ็คซองเสียเงินรถหอยเชลล์ เผ็ดมันหอมกินหอยเชลล์ย่างและนี่ครับนายแจ็คซองสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มอร่อยลงตัวพอดีครับ ก่อนนอนผมมีเรื่องเล่า
ตุนตุนตุนมันคือว่าไมโครโฟนอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อันนี้เรื่องจริงเลยนะคือตอนเด็กอะผมอ่านขายหัวเราะนะมันจะมีคนเขียนที่ชื่อต่ายเขาชอบเขียนตอนจบว่า เอ วัน เป็นรูปกระต่ายแล้ว
เขาขอไปตั้งค่าอะไรแป๊บ
และเขียนว่าเอ วันอยู่ตรงมุมขวา ผมก็เลยตีความไปว่าอ๋อ เอ วัน อะแปลว่าตาย ผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งผมไม่ชอบในห้องนะ ผมก็เลยบอกว่าขอไปต่อยคุกหน่อยว่าพ่อมึง
ไปตีคาตาคูริกัน
เอ วัน พอผมจะกลับบ้านนะผมก็รีบวิ่งเข้ามา
อืม แป๊บนึงเขาขอลองดูนะว่ามีเสียงหรือเปล่า
ด้วยความเร็ว ว่ามันเรียกว่า ไอ้ผมก็วิ่งเข้ามาแล้วก็จับคอผมแล้วก็บอกว่ามึงด่าพ่อกูตายเหรอแล้วก็ต่อยผมที่ผมกับน้องผมอะประมาณสิบที เลยผมก็ร้องไห้ร้องไห้กลับบ้านเลยแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า เอ วัน จริงๆในการ์ตูนขายหัวเราะมันแปลว่าจบ มันแปลว่าจบแล้ว เอ วัน นั่นแหละผมก็เลยด่าพ่อเพื่อนผมบอกว่าพ่อมึงจบแล้วพ่อมึงจบแล้ว
ไม่มีเสียงเหมือนเดิม
อยากจะฝากไปขอโทษเพื่อนที่ชื่อฟุกที่อยู่ตอนป .สี่ ด้วยว่าเราขอโทษนายจริงๆที่เราไปว่าอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจ
ทำยังไงวะ
นอนด้วยไปไปไป
ของเขามีเสียง
อืม
แต่เขาส่งไปในแชทส่วนตัวให้ดู